ออกรถกับเราวันนี้นะคะ จองรถเพียง 299 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะและที่สำคัญตอนนี้ของเรามีบริการเสริมประกันของฟิกแมนนะคะ จากราคาเดิมนะคะ จะอยู่ที่ 12,499 บาท คุ้มครองทั้งหมด 179 รายการนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ อันนี้นุ่นลดให้เหลือ 4,999 บาทนะคะ คุ้มครองทั้งหมด 179 รายการนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ ในคลิปนี้นะคะ นุ่นก็มาอัปเดตนะคะสต็อกรถเก๋งนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารถเก๋งของเรานะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะ มีให้เลือกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ บอกเลยว่าในคลิปนี้นะ ราคาเริ่มต้นที่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทนะออกได้ทุกอาชีพออกได้จริงนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะคะ ก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับคุณลูกค้าแฟนๆเพชรยนต์ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตทีละคันกันก่อนเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่แบรนด์หลักคันนี้นะคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ เป็นตัว 1.5e นะคะ ตัวโฉมใหม่เลยนะคะ เป็นโฉมเจนที่ 4 นั่นเองนะ ซึ่งคันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้ปี 2017 รถแบรนด์หลักและที่สำคัญได้ตัวโฉมใหม่ด้วยนะคะ คลิปนี้นะนุ่นต้องอัปเดตให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ ว่าของเรามีหลายรุ่นหลายแบรนด์เลยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ลง detail รายละเอียดลึกเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสามารถติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะ ว่าอยากคุยกับเซลล์นุ่นนะ เดี๋ยวนุ่นก็แนะนำรถให้กับคุณลูกค้าได้ชมอย่างละเอียดนะคะ ก็จะมีคลิปรีวิวแต่ละคันให้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะมาต่อกันที่คันถัดมานะคะ ตัวนี้ก็เป็น Vios โฉมเดียวกันเลยนะคะโฉมนี้บอกเลยว่าล่าสุดนะคะ ลงเทรลเลอร์มาทั้งหมด 10 กว่าคันนะคะ ตอนนี้เหลือจำนวนไม่เยอะแล้วนะคะ ก็มีเจ้าของมาจับจองกันเป็นจำนวนมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าได้เลือกอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็เข้ามาเลือกได้เลยนะคะ ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน ตัวนี้เป็นปี 2017 นะคะ ก็คันนี้นะ 1.5e ปี 2017 ตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 190,000 นะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลย มีการเช็คศูนย์ตรวจสภาพก่อนที่เราจะนำมาตั้งขายด้วยนะคะอ่ะสีบรอนซ์เงินไม่พอมาต่อที่สีเทาดำเป็นสีที่หายากที่สุด แล้ววันนี้นะเข้ามาแล้วนะ สีนี้คือบอกเลยว่าเป็นสีที่หายากจริงๆ สีที่ดูแลง่ายแล้วก็ดูใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัว Gen 4 เหมือนกันนะ Toyota Vios นะคะ 1.5e คันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 140,000 เองนะ เมื่อเฉลี่ยแบบตามอายุการใช้งานแล้วก็ถือว่าไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ถือว่าการใช้งานค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ ก็ตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ อันนี้คือแบบจัดเต็มไปเลยนะ เฉพาะราคารถนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของลูกค้าแต่ละท่านเป็นเคส by เคสไปนะคะ มาต่อกันที่แบรนด์หลักอีกหนึ่งรุ่นนะคะ โอ้โห เป็นสีเทาดำต้องบอกเลยว่าสีนี้ก็หายากพอสมควรเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Honda City นะคะ 1.5S คันนี้ได้เป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้าจ๋าตั้งขายอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะ คันนี้พิเศษตรงที่ราคาบอสได้มีการปรับลงมาให้นะคะ จากเดิมอยู่ที่ 445,000 บาทนะคะ ลดเหลือ 439,000 บาทนะคะ ก็โอ้โห ลดไปนะเกือบหมื่นเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าซึ่งคันนี้ถือว่าไม่เยอะนะไม่อยู่ที่130,000เองเนาะก็ตัวนี้เป็นตัว S เป็นตัว standard เลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ มาตรฐานการที่เพชรยนต์คัดรถเข้ามานะคะ ก็ไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ทุกอย่างมาตรฐานเพชรยนต์นะคะ เกรด A อย่างแน่นอนมาตรงนี้นะบอกเลยว่ามีรถให้เลือกแบบเยอะมากจริงๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ Vios สีเทาดำคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้นี่เห็นไหมสำหรับรถที่ติดจองเราก็จะมีป้ายติดจองไว้แล้วนะคะ ซึ่งด้วยกับคันนี้เป็นสีเทาดำนะเป็นสีที่หายากนะคะ ก็อันนี้คือลูกค้าจอง pre-order เข้ามาขณะที่รถยังไม่เห็นนะคะ ด้วยกับความที่ลูกค้าเขาไว้ใจรถของเรานะว่ารถของเราเป็นรถที่ดี แล้วก็มีคุณภาพทุกคันนะคะ ลูกค้าเขาก็ไว้วางใจโอนจองมาโดยที่ไม่เห็นรถนะคะ ลูกค้าเพชรยนต์ของเรานะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าออนไลน์นะคะ ประมาณ 80-90% เลยนะคะ ไว้ใจสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ เลือกใช้บริการเพชรยนต์ของเรานะ มาต่อกันที่ Vios คันถัดมาเลย บอกเลยว่าโฉมนี้คือมันเข้ามาเยอะจริงๆนะคะ บางคันก็ติดจองแล้วด้วยนะตัวนี้บอกเลยพิเศษมาก คันนี้ Toyota Vios 1.5e ปี 2017 พิเศษตรงที่เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ โอ้โห คันนี้เป็นคันที่ไมล์เข้ามาน้อยที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาที่เข้าเทรลเลอร์มาจำนวน 10 กว่าคันนะ แล้วก็อยากกระซิบบอกว่ายังไม่ติดจองด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ปรับสภาพนะ ก็คลิปนี้อาจจะมีคนจองได้เลยนะคะ เพราะว่านุ่นได้มีการเผยแพร่ไปแล้วนะว่าคันนี้เป็นปี 17 ไมล์ 70,000 ย้ำว่ายังไม่ติดจอง ตั้งขายอยู่ที่ 395,000 บาทนะผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 เช่นเดียวกันนะ โอ้โห รถใหม่มาก ไมล์น้อยมาก พลาดไม่ได้เลยนะคะ ไปกันต่อด้วยความเร็วๆกันดีกว่านะ มา ตัวนี้เป็นตัวปี 2017 เช่นเดียวกันนะคะ โอ้โห คันนี้เลขไมล์ต่างจากคันนู้นไม่เยอะนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Vios 1.5e นะคะ เช่นเดียวกันนะ ปี 2017 ซึ่งคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ อยู่ที่ 98,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ราคาใกล้ราคาเท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ 395,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลง่ายดูใหม่นะคะ ตลอดเวลาเลย แล้วมันเป็นสีที่แบบไม่เก่านะ มันดูแบบอมตะมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อันนี้นุกก็พาดูแบรนด์หลักมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่แบรนด์รองกันบ้างนะ จะได้ไม่เบื่อว่าคือเราไม่ได้มีแค่โตโยต้าอย่างเดียวนะ แบรนด์นี้แล้วก็มีสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Nissan Note นะคะ 1.2 VL ตัว VL ของ Note นะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ และที่สำคัญก็คือ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นสีขาวเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามานี่คือจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลย และที่สำคัญนะตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ นี่ในส่วนของเลขไมล์เห็นไหม คันนี้เลขไมล์ 22,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งปรับสภาพเสร็จ ใครที่กำลังมองหาตัวนี้โฉมนี้อยู่นะคะ ก็รีบเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ แล้วก็ทดลองขับได้ด้วยนะ มาไปคันไหนต่อดี ตัวนี้ไหม มาเอาใจลูกค้าที่แบบว่าผ่อนถูกๆ เบาๆกันหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งล้างปรับสภาพได้ไม่นานนะคะ เป็นรถแบรนด์หลัก สำหรับตัวนี้นะ เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว E คันนี้ปีอะไรนะอ๋อ เป็นปี 2008 นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ และที่สำคัญก็คือผ่อนไม่แพง คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ บอกก่อนเลยว่ารถเพชรยนต์ทุกคันนะคะ อันนี้เป็นราคาที่แจ้งนะคะ ยังไม่ได้รวมในส่วนของแวตอีก 7% นะคะ ซึ่งราคาอันนี้คือสามารถมาต่อรองคุยกันได้เป็นพิเศษนะคะ ไป เหนื่อยมาก มีให้เลือกเยอะ มาต่อกันที่รถเก๋งขนาดเล็กอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถเก๋งอีโคคาร์อีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูด้วย คันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะ 1.2e คันนี้ได้เป็นปี 2018 ไม่ใช่ 2019 นี่คือชอบตัวนี้ตรงที่คันนี้คือเข้ามาแล้วมันเป็นสีที่แบบสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ยากที่สุดนะ เพราะทุกคันที่เข้ามาจะได้เป็นแบบสีฟ้าสีดำสีแดงนะคะ และพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือเลขไมล์เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้นเองนะคะ นี่ชอบตรงที่ว่าภายในของมาร์ทเองอ่ะ คือของเขามันเป็นรถเก๋งเล็กๆใช่ไหม คือพอเราที่มีแบบพื้นที่เก็บสัมภาระมันค่อนข้างน้อย แต่ว่าเบาะของเขาสามารถพับลงไปได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนั่นเองเนาะ อันนี้คือลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะว่ารถทุกคันที่เราคัดสรรเข้ามาเรื่องโครงสร้างอะไรเงี้ยคือแบบ เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ เราอัปเดตมาถึงครึ่งทางแล้ว พลังงานใกล้จะหมด <laughs> แต่ว่ารถอ่ะมันยังไม่หมดนะ นี่เมื่อกี้เราก็ไปทั้งแบรนด์หลักนะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Nissan มาแล้ว เราก็ยังมีแบรนด์มิตซูอีกหนึ่งรุ่นนะ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Attrage ถูกต้อง Attrage ตัวนี้เป็นสีดำ ไมล์ 40,000 เดี๋ยวนุ่นหาปีก่อน แต่ว่าคันนี้คือผ่อนถูกนะ ถ้าผ่อน 7 ปีผ่อนยืดไปเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาท ออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มตรงที่ของเขานะคะ เป็นตัว GLS Limited นะคะ เป็นตัวพิเศษตรงที่ว่าพวงมาลัย multifunction ได้จอสัมผัส touch screen ได้เป็นเกียร์ออโต้ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มาต่อกันที่ Eco Car Body ใหญ่ๆ สีโดดเด่นนะ คันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ เป็น Nissan Almera นะคะ 1.2e Sportech นะคะ ตัวนี้ได้เป็นปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 37,000 กว่าโลนะคะ ตัวนี้พิเศษตรงที่ตัว Sportech นี่คือจะได้แบบชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เป็นสเกิร์ตขึ้นห้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ได้มีการติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะ แม็กก็ได้แม็กตัวสปอร์ตเลยนะ เป็นแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 349,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ได้บอดี้ภายในค่อนข้างกว้าง และที่สำคัญเป็นสีแดง สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ นี่ มีอีกเพียบนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงอ่ะมาที่คันนี้ คันนี้ก็ถือว่าเป็นมินิ PPV ดีกว่านะ เป็นรถครอบครัว 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งประมาณนั้นนะ คันนี้นะคะเป็น Honda BRV นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 SV ตัวเกือบท็อปสุด นะ ซึ่งคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 479,000 บาท ประมาณนั้นนะ ถือว่าคุ้มตรงที่ว่าของเขาเป็นแบรนด์ Honda เป็นรถ 5 ประตู แล้วก็มีแบบออปชั่นค่อนข้างจัดเต็มพอสมควรนะคะ ก็บอกเลยว่ารถเก๋งนะ วันนี้ถ้าให้อัปเดตจริงๆ คืออัปเดตไม่หมดนะคะ เพราะว่า เอาเท่าที่ปรับสภาพก่อนนะคะ คือแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ของเราคือมีในสต็อกอีกเป็นจำนวนมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะ จองรถเพียง 299 บาทนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบงก์หลักนะคะของเรามีไฟแนนซ์ให้เลือกนะคะ หรือว่ามีไฟแนนซ์ที่ปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ของเรามีบริการเสริมเป็นในส่วนของมาตามมาเลยดีกว่า เป็นในส่วนของประกันของ Fixman นะคะ ซึ่งตัวนี้นะจากราคาเดิมนะคะ จะอยู่ที่ 12,499 บาทนะคะ ตัวนี้ของเขาจะคุ้มครองทั้งหมด 179 รายการนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ อันนี้นุ่นลดให้เหลือ 4,999 บาทนะคะ คุ้มครองทั้งหมด 179 รายการนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง เรามีบริษัทนะคะ ที่คอยดูแลอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ ออกรถกับเพชรยนต์นะคะ ก็บอกเลยว่า คลิปนี้เหนื่อย <laughs> อ่ะเนาะก็ดูจบแล้วนะคะ นี้นุ่นก็อัปเดตสต็อกให้ดูนะคะ ก็เป็นสต็อกรถเก๋งนะคะสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราชาวเพชรยนต์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ นุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ